ดีค่ะทุกคน เรากินอาหารเช้ากันนะคะ ขนมปัง เนี่ยซื้อเอา1 ยูโรอ่ะ สบายกว่าทำอีก No. อ๋อบิลลี่บอกว่าทำเมกอร่อยเกลือ กาแฟนะคะวันนี้ ไม่มีอะไรทำอยากถ่ายรูปลงอ่ะ เนาะ ไม่รู้นี่ชอบแบบทาแยมอ่ะ แต่เราชอบทำเงี้ย จิ้มลงไป แล้วก็กินนะคะ หอม สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเฟรนช์ฟรายนักเก็ต มันมีหลายแบบหลายยี่ห้อ แล้วก็ไม่รู้ต้องฝรั่งเขาจะเลือกเอง ทำไอ้นี้ให้ ต้มไอ้น้ำตะไคร้กับใส่ชานิดหนึ่งเพราะว่ามันจาง ทีนี้ดูดิมันเป็นเกอร์เป็นหัวใจอ่ะ อันนี้เราเอาไปเสียบดินแล้วมันก็ขึ้นใช่ไหม ที่พ่อไปเสียบแต้ ที่พ่ออยู่ปลูกน่ะได้ พ่อปลูกแล้วก็เอามาให้เรากินนะสมัยก่อนอ่ะ ตอนนี้แกเสียแล้ว แกเสียเราก็ไม่ได้กินพวกผลไม้แยมแตงดองสารพัดที่ฝรั่งเขาทำนะคะ รูปหัวใจเนี่ย ขนาดมันมันยังรักกันเลยนะคะ แสดงว่าคนปลูกอ่ะ มีความรักให้กับมัน มันเลยเป็นรูปหัวใจ พูดไปเรื่อย วันนี้บิลลี่นางจะกินแบบว่า เอามันสดทอด อันนี้ของแบบแช่แข็งเก็บไว้ได้นานแล้วก็เก็บไว้ก่อน อันนี้นะคะ พ่อสามีแบบว่ามันขึ้นตาอย่างเงี้ย เราเอาไปเสียบดินนะ ได้เป็นแบบ100 กิโลเลยอะปลูกกินเองที่ดินนิดนิดเดียวนะ เขาจะแบ่งแบบปลูกหลายอย่าง เป็นชิ้นยาวๆ บิลลี่บอกว่าตัดเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆบ้าง นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอให้มันละลายแล้วค่อยทอด ซอสหัวหอมใหญ่นะคะ พ่อครัวหัวเห็ด นี่น้ำมันโอลีฟ เจียวหอมใหญ่ให้มันนุ่มนะคะ เติมน้ำทีละนิดนะคะ คนอร์ 1ก้อน เสร็จแล้วนะคะ ใส่ พริกหวานลงไป โพวง ใครชอบไก่ชอบเนื้อก็ใส่ลงไปได้ แต่ว่าอันนี้เราทำซอสเก็บไว้ นานๆ แล้วก็หิวก็มาราดใส่พาสต้าได้ ใส่สปาเกตตี้ได้ แต่ถ้าใส่เนื้อสับนี้ลงไปก็จะอร่อย แต่พอดีบนไว้ว่ายังไม่กินเนื้อ ไม่กินเนื้อ1 ปีก็เลยไม่ใส่ พ่อบ้านนะคะ นางก็ทำ อันนี้เขาบอก3 นาที แต่ว่าเราชอบให้มันนุ่มๆอีกนิดนึง เนี่ย3 นาทีแต่มันยังแข็งอยู่ กระทะที่ผัดซอสตะกี้นี้เราก็ไม่ล้างนะคะ เราก็ใส่เนยไว้ เดี๋ยวค่อยมาผัดเส้นข้างใน แล้วก็ได้ซอสสวยงาม ยี่ห้อนี้นะคะ ก็จะอร่อย ล้างน้ำเย็นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ห่อใส่กล่อง สามีเอาไปทำงานนะคะ มื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นนะคะ ที่นี่เขาจะแบ่งเป็นจานจาน ของใครของมันแยก ปลาปิก้า เกลือ ก่อน สวัสดีค่ะทุกคน บิลลี่บอกแล้วว่า ชีวิตของเรานะคะ เนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก ชีวิตแบบ
Fromage, du burger,
ใช่ปะ อ๋อชีสเหรอ เอาเหรอ อันนี้ตำเครื่องต้มยำตะไคร้ หอมแดง กะปิมะขามเปียก กินกับสลัดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใหญ่เนาะ ในห้อง เท่าไหร่ คงเยอะ
18.
18 ยูโรนะคะ คูณเงินไทยเอา
Ni moron
อ๋อ
Ni comme Corse, ni comme Islande.
เป็นของไอร์แลนด์ นี่ถ้าไปอยู่ในห้างก็จะแพงกว่า 18 ยูโร นี่เก็บไว้เป็นปีๆเลยนะ เวลาเราหิวเราจะหั่นเป็นป๊อกเนาะ เป็นเหมือนหมูแฮม
Ni mi gras, ni son tonton.
อันนี้บอกว่า
Jambon tonton.
อันนี้บอกว่าเป็นหมูแฮมแบบ ตรงเลย คือแบบว่าไม่มีน้ำมันไม่มีอะไรเนาะทำเองเป็นเนื้อหมูเลยอะ่ะ แขวนไว้นะ ให้มันแห้ง ต้องมีเครื่องตัดเนาะ
อืม
อันนี้ชอมบุ้งนะคะ แฮมแท้ เสียวมือว่ะ แต่ว่ามันจะมีเครื่องตัดแบบสไลด์อะ อย่างนั้นเนาะ อันนี้เก็บไว้ได้แบบกี่ปีเชลี
Quand tu veux.
เหรอ
Anytime.
ดิ ทำมันพูดอังกฤษ แพงเนาะ อันหนึ่งก็ประมาณ เท่าไหร่ ฮะเชลีกเมีย นี่นะคะ ถ่ายอยู่ตรงนี้หนีกล้องเฉยเลย ฝรั่งใหญ่เหรอ อร่อยไหม อร่อย ฮะ กินนะคะ อร่อย อร่อยมาก กินกับแตงดองเข้ากันเข้ากัน ถูกใจนางนะจ๊ะ นางสั่งเพื่อน ปะ อร่อยมาก กินกับแตงดองนะคะ เราจะต้มเกาลัด เกาลัดที่แม่ เก็บให้นะ ตอนหน้าร้อนเนี่ย แช่ช่องฟิตไว้ เวลาหิวก็มาต้มกิน บิลลี่ใส่ขี้ปากเป่า ใส่ชีส อันนี้หมอบอกให้บิลลี่ลดพวกชีส พวกไอ้ไส้กรอกอะไรเนี่ย ชอบกิน เนี่ยไม่ชัดนะ กรองเรียบร้อย ล้างน้ำร้อนนะ <laughs> พอบิลลี่จะกินเลย ปกติก็ล้างน้ำเย็นเนาะ ถ้าเราไม่มีแบบเนื้ออะไรนี่นะคะ เราผัดใส่เนี่ย ซอสสำเร็จก็ได้เนาะ แล้วกินเปล่าๆก็อร่อยอิ่ม อันนี้เรามีนี่แล้ว เราก็ไม่ใส่ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พ่อครัวหัวเห็ด มา ใส่เนยแล้วก็คลุกอีกนะคะ ถ้าบิลลี่ทำอาหารอะพิธีเยอะกว่าจะได้กิน เราต้มนะคะ ใส่ซีอิ๊ว พอละจบคลุกกิน บิลลี่อะต้องเนย เกลือ เอ้ยพริกไทยเกลือ กว่าจะได้รับประทานนะคะ บิลลี่เหมือนแม่ กว่าจะได้กินจัดจานอะฝรั่งเศส เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นจานจาน เท่าๆกัน บางคนอยากกินเยอะกินน้อยตามใจ บิลลี่ก็ใส่พริกป่นตามเรานะคะ มันจะอร่อยใส่พริกป่น พิซซ่าก็ใส่พริกป่นเนาะ พิซซ่าเราก็ใส่พริกผงนะคะ ให้มีรสชาติ มากินกันนะคะทุกคน รวยรวยเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงนะคะ ตามจริงต้องใช้ส้อมจิ้ม อวยพรดิ มาใส่พริกป่น มาใส่พริกป่นอร่อยหอม กินให้คนดูเหมือนเขา กินแล้วก็อ้วน อ้วนแล้วก็ลดหุ่น อันนี้มันจะมีแบบแฮมข้างใน ชีสแฮม แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ มือใหม่หัดทำคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ